ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงสิพาพี่พาน้องมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะคะ บางคนก็มักเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ บางคนก็บ่มักบางคนก็บ่ชอบนะคะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะชอบบ่คือกัน บางคนก็อยากให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้พามาส่องเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ เอฟ ซี ทั้งแฟนช่องก็มีคนหลายประเภทคนหลายเอ่อจังหวัดนะคะ ที่เพิ่นบ่สามารถเดินทางมาเองได้อยู่สารคามอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นก็โชคดีเป็นประจำนะคะ บางคนเพิ่นก็มักนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้พาพี่พาน้องมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกสี่ นี้นะคะ นะคะ ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเด้อค่ะเด้อทางช่องเฮานี่เป็นแค่สื่อนำเสนอ เป็นแค่ทาง เป็นแค่แนวทาง เป็นสะพานบุญให้เท่านั้นนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ นะคะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์นำกันเลยค่ะ ไปนำกันเลยค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องสายบุญนนทิยากับเป็นสะพานบุญให้จะพาพี่พาน้องมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์อยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ นะคะ บางคนเพิ่นก็อยากให้มาส่องนะคะ เพิ่นก็ตีเป็นเพิ่นก็ถูกเพิ่นก็โชคดี แต่ว่านนทิยาก็ บารมีบ่หลายก็ตีบ่ค่อยถูกนะคะ จะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีเองเลยนะคะ ก็ขอภูมิเจ้าที่ขอ เอ่อบารมีปู่เจ้าที่ปู่ ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่ฤาษีปู่ปู่ทุกพระองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่แห่งนี้ ให้เปิดหูเปิดตาให้ลูกช้างลูกม้าเห็นโตที่จะออกโตที่จะใช่เด้อปู่เด้อในงวดวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกสี่ นี้นะคะ ค่ะนนทิยาก็ขอปู่เพิ่นให้แล้วนะคะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ นะคะเลขอยู่อ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ นะคะในวันศีลน้อยนะคะ ศีลดับศีลน้อยนะคะ นะคะ ผู้ใดเห็นตัวใดก็ตีเอาเองนะคะเด้อนนทิยาตาบ่ดี บารมีบ่หลายก็บ่กล้าจับคู่ให้บ่กล้าตีนะคะ ก็สิเว้า ตามเนื้อผ้าตามตาเห็นเท่านั้นนะคะ นะคะนนทิยาเห็นเลขเก้าเลขหกเลขสามนะคะ เลขหนึ่งข้างนี่ก็คือเลขเจ็ดนะคะ ที่ติดกันอยู่นี่ก็คือเลขสาม เลขเก้าเลขหกนะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนบ่ชอบก็บ่เป็นหยังค่ะ นนทิยาเป็นสะพานบุญให้ซื่อๆบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ ผู้เพิ่นดวงดีบารมีเพิ่นหลายเพิ่นก็บ่ค่อยเบิ่งอันใดนะคะ เบิ่งแต่อ่างน้ำมนต์นะคะ เพิ่นมักเลขอ่างน้ำมนต์เพิ่นก็ถูกแทบทุกงวดนะคะ แต่ว่านนทิยาก็เบิ่งบ่ค่อยเป็นดอกค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็มีเลขสามเลขหกเลขเก้านะคะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือเลขเจ็ดนี่นะคะ ตรงนี้นะคะคือเลขเจ็ดเลขหนึ่งนะคะนะคะ ตรงนี้ก็คือเก้าสามนะคะ ซูมเป็นภาพสูงๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อผู้ใดเห็นโตใดก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะเด้อคอมเมนต์ แบ่งปันกันนะคะ แต่ละคนน่ะตาบารมีบ่เท่ากันนะคะเด้อนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่ถึงนะคะ ที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็คือเลขสามนะคะ ตรงนี้นนทิยาว่าบ่เป็นเลขหกกับเลขเก้านะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เกาะกันอยู่นี่นะคะ คือหกเก้าเก้าหกตรงนี้ก็คือเลขหนึ่งนะคะ เถิบมาทางนี้ก็ เป็นหางเลขหกนะคะ หกกับเก้าเกาะกันอยู่เด้อค่ะเด้อ ตรงนี้คือเลขสาม อาจจะจับคู่อาจจะเป็นสามเก้าเก้าสามหรือ หกเก้าสามนะคะ เอาซูมภาพสูงๆให้แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เบิ่งทางนี้ทางนี้นะคะ หมุนกล้องเอานะคะเด้อ เบิ่งจั่งซี้ก็คือหกเก้า คือหนึ่งหกเก้าค่ะ หรือหกเก้าสามนะคะ นะคะ นนทิยาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จับคู่เอาเองนะคะเด้อบางคนก็ตาดีบารมีหลายนะคะ ก็สามารถจะเห็นตัวที่จะใช่ เพราะว่าปู่เพิ่นก็เปิดหูเปิดตาให้ลูกสร้างลูกมาทางช่องเห็นตัวที่จะใช่เด้อปู่เด้อช่วงโควิดลูกหลานมาเพิ่งบารมีปู่นะคะ นะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนบ่ชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะนนทิยาเป็นแค่สะพานบุญให้พาพี่พาน้องมาส่องอ่างน้ำมนต์วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ นะคะ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ที่เขามาติดตามทางช่องเฮามีคนทั้งคนใหม่คนเก่านะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ให้การติดตาม ก็ขอให้ โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ